สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับจอยแล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามเช่นเคยนี้ นี้นี่เลยค่ะน้องดำของเรานะคะ เป็น Honda Jazz ตัวนี้ หนึ่งจุด ห้า วี ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด นะคะ คันนี้เลยสีเงาวับทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆมากนะ หน้ารังผึ้งสีดำด้วย ไฟหน้านะคะ นี่ไฟหน้าเป็นหลอด เขาเรียกหลอดอะไรฮาโลเจนอ่านะคะ เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ ฮาโลวีนไม่ใช่นะคะฮาโลเจนดวงใหญ่เลยค่ะ แล้วก็นี่พร้อมกับแม็กใหม่เลยนะคะ เราใส่แม็กใหม่ให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ เป็นแม็กใหม่นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ถ้าไม่ชอบลายนี้ <coughs> บอกได้นะคะโทษทีถ้าไม่ชอบลายนี้บอกได้นะคะ เพราะว่าเรามีแม็กให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี้แล้วก็นี่กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้วยมาพร้อมเดียวนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยนะ มือจับก็สีเดียวกับตัวรถกันศาสตร์นะคะ ใส่กันศาสตร์มาให้ด้วยรอบคัน ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันด้วย นี้นี่สเกิร์ตมีนี่สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ใส่สเกิร์ตมาให้แบบเท่ๆด้วยนะคะ ทั้งคันเลยมา มาสเกิร์ตก็จะด้านหลังค่ะนี่เปิดออกมากว้างมากนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ เวลาถอยหลังไม่ต้องกลัวนะ ด้านหลังกว้างมากค่ะอย่างใครนะคะ เดินทางครอบครัวนี่สามารถเอาออกได้นะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะคะ มันจะออกยาก ยกไม่ไหวอะอ่ะมันออกได้นะคะ มันออกได้แล้วก็มันสามารถพับเบาะนะคะนี่ปรับพับเอนราบแล้วก็ใส่ของได้นะคะสำหรับใครที่ไปต่างจังหวัดนะคะ ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะ แนะนำเลยต้องใช้รถแบบนี้นะคะห้าประตูนะ ใส่ของได้เยอะมากมายนะคะอ่ะปิดให้ดูนิดนึงคันนี้นะคะนี่ไฟท้าย ไฟท้ายใหม่มากอ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะจ๊ะ สวยมากเลยนะคะ แอล อี ดี ดวงใหญ่เลยมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไล่ฝ้าด้วยแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะเนาะ เนาะ นะคะมาเดี๋ยวมาดูในกันค่ะ เปิดให้ดูภายในหน่อยโอ้โห ภายในใหม่มากนะคะรถปี สองพันเจ็ด แต่สภาพข้างในกริบเลยนะคะทั้งคันกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ภายในสะอาดเอี่ยมใหม่ คอนโซลสีดำเบาะสีดำเบาะหนังด้วยนะจ๊ะนี่ ไม่ได้แบบอุ้ยบางคนบอกอุ้ยรถปีต่ำนะคะแต่ข้างในนะคะใหม่มากนะ ฮะ <laughs> ข้างในใหม่ห้องโดยสารก็กว้างขวางค่ะลูกค้าขาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะนี่นั่งได้เบาะพับได้นะคะอย่างที่บอกใครที่มี ลูกนะคะลูกหลานตัวเล็กๆนะคะสามารถพับแล้วก็เอาที่นอนปูนอนได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดูนะคะนี่ กว้างมากนะคะ อ่ะ เบาะก็ได้นะคะขาสั้นขายาวปรับได้หมดเลยนะ ใช้ด้วยนะถือบอกงี้ อ่านี่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะสวยมากเลยไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันไมล์ปกตินะคะไมล์แท้แน่นอนนะคะรับประกันได้เลยไม่มีการกรอไมล์แน่นอนคันนี้นะคะนี่คอนโซลนะคะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตปิดเสียงนิดนึง อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ นี่ เรานะคะแถมจอให้ด้วยนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะนี่เล่นได้หมดเลย นะเราแถมจออันนี้เราแถมฟรีนะคะจริงๆแล้วคู่ตัวรถไม่ใช่แบบนี้นะเราแถมให้ฟรีเลยแอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะสามารถปรับความแรงของลมได้นะคะโอ้บอกเลยว่าข้างในใหม่มากนี่มีช่องชาร์จแบตด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำและเกียร์อัตโนมัติขับง่ายๆสบายๆค่ะ ไม่พอนะคะแถมพรมไวนิลให้รอบคันด้วยนี่พรมดักฝุ่นนะคะให้รอบคันเลย เบาะนะคะ หุ้มหนังนะคะเป็นสีดำแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงดูแบบสปอร์ตหรูหรามากนะ อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องถือนิดนึงนะคะ นี่ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะของลูกค้าที่ต้องการใช้อยากได้รถที่ ผ่อนสบายๆนะคะแล้วก็ สภาพโอเคนะคะ แบบโอเคเลยแหละสภาพอะนะคะขับดีด้วยลองขับมาแล้วขับดีด้วย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะคะ เรามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะรับประกันว่าไม่มีติดแก๊สมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูเครื่องยนต์นะคะเบนซินนะคะนี่สี่สูบสิบหกวาล์วนะคะเครื่องใหม่กริปเลยเครื่องนะคะทำความสะอาดแบบใหม่กริปมากนะคะแบตลูกใหม่ด้วยนะคะเปลี่ยนให้แล้วนะตัวนี้คันหน้าเดิมเลยนะคะ สังเกตดูมีนี่สติกเกอร์นะคะจากโรงงาน สวยมากคันนี้นะคะบอกเลยนะใครที่ต้องการใช้รถนะคะจอยแนะนำเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดราคากันเลยดีกว่า มา มาดูราคานะคะนี้อ่ะคันนี้ นะคะ ห้า วี ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะคะราคาอยู่แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะราคาไม่แพงเลยเกิดรอบคันนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะคะแถมไม่พอออกรถกับเรานะคะเราเติมน้ำมันให้ด้วยฟรีค่าจัดค่า ค่าทำสัญญานะคะแล้วก็ภาษีพรบนะคะลูกค้า อ่าฟรีดาวนี่คือไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะลูกค้าสนใจหรือคนจองหรือสามารถเข้ามาแวะชมนะคะได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามนะคะตรงสี่แยกโรบินสันนะคะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเข้ามาหาจอยได้เลย กันอีกทีนะคะสำหรับวันหยุดสงกรานต์นี้ทางร้านไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดสักวันเลยใครที่กลับมาเที่ยวบ้านนะคะมาต่อ นะคะกลับมา ต่างจังหวัดนะคะมาดูรถกับเราได้เลยนะคะเราไม่ปิดทำนะคะเปิดทุกวันเลยช่วงสงกรานต์นะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะใครที่จะเข้ามาดูรถนะคะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะร้านจะปิดไหมนู่นนี่ มีเรามีเซลล์บริการให้ท่านด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจากสาขาอื่นนะคะสาขาอื่นปิดเราจะขนรถจากสาขาอื่นมาไว้ที่นี่เยอะๆเลยให้ลูกค้าเลือกเยอะๆเลยนะคะ คุยกับเราได้เลยนะคะใครที่อยากใช้รถ ได้รถใช้งานนะคะ แวะมาหาเราได้เลยมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับ นี้ นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะคะที่ละเอียดกว่านี้นะคะชัดเจนกว่านี้เอกสารนะคะเรื่องเงินดาวเรื่องค่างวดนะคะที่เป๊ะประกันชีวิตประกันรถต่างๆนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถมาในเพจของเรานี้ได้เลยนะคะก็ เข้ามา ได้เลยนะคะหรือว่าเข้ามาเลยนะจ๊ะบอกไว้เลยนะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ